ขณะนี้ครับเราอยู่ที่กสจ.หนองคายนะครับ เราพาครูผู้ช่วยรายงานตัว เพื่อบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการ กรณีพิเศษครับ
เอากระเป๋าไป
ตอนนี้ก็
เอากระเป๋าเขียวมา
รอ
กับโทรศัพท์
กสจ.นะครับก็ส่งตัวมาที่สพป.หนองคายเพื่อ รับบรรจุแล้วก็เขียนกพ.7ที่นี่ จากนั้นไม่รู้ว่าเขาจะส่งไปโรงเรียนต่อหรือว่าอย่างไรนะครับ ก็ต้องดู ตามหลักก็ต้องไปโรงเรียนนะเนาะ โอเคอาจจะได้เดินทางไปสังคมต่อ บรรยากาศเขตก็โอเคนะชิลๆดีโล่งสะดวกสะอาด อร่อย ไม่ใส่อะไรครับลูกชิ้นหมู แล้วก็ เส้น กินได้เท่านี้ครับ เพื่อน้องเชอริน เดี๋ยวบ่ายไปเขียนกพ.7แล้วก็ไปต่อครับ
ขณะนี้ครับคุณผู้ชมครับเราก็กำลังเดินทางไปสู่อำเภอสังคมนะครับโรงเรียนชุมชนประชาสงเคราะห์4นะครับเพื่อไปรายงานตัวขณะนี้เวลา 16:18 นะครับ ของวันที่ 23 ธันวาคม 2564 ถนนก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีนะครับเส้นทางสบายมากเลยนะครับ เมื่อกี้ได้กาแฟไปหน่อยนึงรู้สึกจะง่วงนอน ดีแน่นอนครับวันนี้พร้อมสู้รบกับ เชอริน <laughs> เชอรินนี่ก็โอ้ยเอาดีเหลือเกินครับตอนกลางคืน แม่ก็เจ็บแผลอยู่
เจ็บเจ็บอันนี้ระบมมากเลยย่าเป็นแอป
นมก็ไม่ได้ลูกกิน
เจ็บไปเบอร์นะ
แม่ก็คัดนมแม่
ตอนนั่งนั่งเธอคัดนมจนออกห้อนหนาค่ะ
น่าสงสารทั้งแม่ทั้งลูก
มาก
เชอรินก็กินนมขวดไปก่อนนะ เดี๋ยวพ่อพาแม่ไป รายงานตัวก่อนเดี๋ยวจะกลับมาให้ดูคักๆ โอเค ดูวิวไปก่อนบาย ถ้ามองดูแล้วนะครับถนนเส้นนี้ก็คือเส้นเดิมๆนะครับที่เรามาเป็นประจำแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปสำหรับวันนี้ ก็คือเราจะมาส่งครูผู้ช่วยนะครับ มันเป็นวันพิเศษวันหนึ่งที่ บรรจุเข้ารับราชการวันแรกของ คุณครูศศิธรเจริญกุลนะครับ
23 ธันวา
23 ธันวาแต่ตอนนี้ไม่สามารถหันไปหาได้นะครับ ไม่สามารถหันกล้องไปหาได้เนื่องจากว่า
แกไปเกิดน้องเกดตอนนี้น้องเกดเกิด23 ธันวา
<laughs> แต่งตัวมัน ไม่เหมาะสม ก็ดูวิวไปก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวไปถึงโรงเรียนเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้นะครับเราก็เข้าเขตอำเภอสังคมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็โรงเรียนของเรานั้นน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน ก็จะอยู่แถวๆนี้แหละฮะซ้ายมือ อยู่ติดตลาด ใกล้มากเลยครับ ตอนนี้ก็ยังวางแผนกันอยู่ว่าจะมาพัก หรือจะมาเที่ยว ก็บรรยากาศดีครับ
เราจะได้พักตรงไหน พักสองเพียวสาม เดี๋ยววะ
ตอนนี้ที่เห็นก็คือตลาดสดสังคมนะครับ ตลาดเล็กๆของขาย ก
อันนี้อยู่นี่ใช่ไหมบัตรพี่หนุ่ย
็ตามนั้นน่ะ ฮะบัตรพี่เหรอ อะไรหาอะไร
บัตรข้าราชการ
เอาวะ
อ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเลยเซเว่นไปสักหน่อยครับ จะมีเลี้ยวซ้ายไป
เอ้าทำไมรถมันโหลจังอ่ะพี่หนุ่ย
<laughs> เลี้ยวซ้ายขึ้นไปนี่แหละ นี่บ่ บ่แม่นแน่เนาะ
ว่าไปอีกไปอีกไปอีก
เดี๋ยวเราจะดูโรงเรียนกันครับ
ผมเอาของผมไว้กับพี่หนุ่ยก่อนนะ
3758โมเมน
เงินเดือนผมจะออกวันที่เท่าไหร่วะเขาพูดอยู่แต่ผมลืม
อ้าวยังไม่ถึงนี่ อันนี้ทาง
บรรจุ23จะได้เงินเดือนไหมฮึ
ได้ดิ
ใช่ไหมเขาเร่งเอาใบเงินเดือนมากเลยใบธนาคารมากเลยอ่ะ
เขาก็นับเงินเดือนให้23เนี่ยเดือนนี้ก็ได้อยู่23ถึงสิ้นเดือน
ได้เท่าไหร่วะ
ก็วันละเท่าไหร่โดยประมาณ500ก็ไปชดเชยอันนั้นพอดี ก็เท่ากับว่าเดือนนี้ก็ได้เต็มเหมือนเดิม ประมาณนั้นแหละ
นั่น
นี่ครับครูผู้ช่วยนะครับ ทางขึ้นอยู่ตรงไหน
เด้หัวสีชมพูนี่
อ๋อนี่นะ
เออ
โอ เคนี่บ่
เออ
เทศบาลนี่บ่
เนี่ยละเนี่ย
โอเคเทศบาลตำบลสังคมเลี้ยวซ้ายเข้าไปครับ มุ่งหน้าไปอีก อ้าวถึงชิดขวาเลยเนาะ
ใช่โรงเรียนขึ้นไปเลย
โรงเรียนประชาสงเคราะห์4นะฮะ
อืม
นี่ครูผู้ช่วยมารายงานตัวนะครับ9โรงเรียนเข้า9เข้าโรงเรียน ครั้งแรกนะครับโอ้โหไม่เคยเข้ามาก่อนเลย นี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ตัวเดียว
ปวดเยี่ยวโอ้โห
ตื่นเต้น
เด็กน้อยเยอะแยะเลยกลับบ้านหมดแล้วมั้งนี่จะ5 โมงแล้ว เจอผอ.ของผอ.โรงเรียนที่เขตครับผอ.เขาบอกว่าเดี๋ยวมาที่โรงเรียนเลย นะบอกฝ่ายบุคคล เขา รอรับอยู่ เราก็ต้องมาติดต่อที่ บุคคลนะครับ
โรงเรียนใหญ่อยู่เลยนี่
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่นี่ครับสนามฟุตบอล อาคารเรียนแล้วที่สำคัญมี อะไรนะ ที่พักเนาะที่บ้านพักครูเนาะ มันตรงไหนล่ะเฮ้อ
ใช่ ลูกเขียวขึ้นไปปิดปิดปิดก่อนปิด
ขณะนี้ครับก็รายงานตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เอามานี่มาจับไม่ถูกจับเร็วๆ
แล้วก็ต่อไปก็ ทักทายแขก <laughs> ทักทายเจ้าบ้าน
จับก็จับ
และขณะนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ เราก็อยู่ที่โรงเรียนชุมชนประชาสงเคราะห์ 4 นะครับ ตอนนี้เราก็รายงานตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่าการต้อนรับเป็นไปด้วยความอบอุ่นนะครับ ขี่ผ่านมาเราก็จะเห็นสนามกีฬาเด็กน้อยเล่นกันอยู่ อาคารเรียนก็มีอยู่ 2-3 หลังใหญ่ๆ มีห้องพักด้วย 1 ห้อง โอ้โห โชคดีไปเลย แม่มันโชคดีทุกอย่างนะ
ใช่
มีห้องพักมีอะไรให้อย่างดี สิไปอยู่นี่ตลอดมาเนี่ย โอ้ บรรยากาศดีมากเลย เนี่ย เป็นอยู่บนเนินเขานะ เพราะว่าทางสังคมเนี่ยมันเขาเยอะ นั่นแหละ ก็ชิลๆดีนะ ที่เข้ามา first impression วันนี้ ก็ใช้ได้อยู่นะ โอเคอะ ฮะ โอเคไหม
โอเค
คือว่าอย่างเนี้ย ที่จะเปิดหนุ่ย Channel แล้วเนี่ยเริ่มพูดเก่งแล้วเนี่ย
มืด
แต่ก่อนก็ยังพูดไม่เก่งเท่าไหร่เดี๋ยวนี้เริ่มไม่ค่อยอันนั้นละ ไม่ค่อย กลัวกล้องละ อ่ะกลับบ้าน
แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจง่ายชอบเธอง่ายได้ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัว ความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจและฉันคนนี้ต้องทำอย่างไรฉันได้เข้าไปใกล้